ตอนนี้มาต่อกันที่พิธีกรหุ่นแซ่บวู้ดดี้ วุฒิธรกันบ้างดีกว่านะคะ เห็นบอกตั้งนานแล้วว่าเตรียมของขวัญที่จะมอบให้กับน้องสุดที่ love อย่างบี้กับกุ๊บกิ๊บเนี่ยแต่ว่า
อืม
สรุปแล้วไม่ได้ให้อะไรทำให้เขาเปลี่ยนใจเนี่ยไปฟังกันค่ะ
อ่ะ
พิธีกรหุ่นแซ่บแห่งรายการตื่นมาคุยทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี วู้ดดี้ วุฒิธรเผยถึงงานฉลองสมรสของน้องสาวสุดที่รักกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับสามีวัยอ้อบี้ทัศภาค ซึ่งจัดขึ้นแบบส่วนตัวส่วนตัวที่ริมทะเลจังหวัดภูเก็ตว่า เป็นงานที่สนุกแถมบ่าวสาวก็มีความสุขสุดๆค่ะ ส่วนของขวัญแต่งงานที่วู้ดดี้เตรียมมอบให้กับคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันนั้น เจ้าตัวบอกว่าคงต้องทำการบ้านใหม่ เพราะด้านไปชนกับของที่บ่าวสาวเขาเตรียมกันมาไว้อยู่แล้ว นั่นก็คือพลุนั่นเองค่ะ
กะจะให้สิ่งที่ประกอบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอาพูดเลยพลุเออ <laughs> ว่าเราเราคิดว่าการมอบพลุเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันคนเคยมอบพลุให้กับเรา แล้วก็อยากให้กุ๊บกิ๊บแต่เขาจัดเองแล้วไงเออพอเรามารู้ที่หลัง ก็ช็อกเลย อ้าวยังไงเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรเราก็เลยบอกทีมงานว่าเดี๋ยวเราหาหามุกใหม่หามุกใหม่ใช่ครับ
น้องไหมคะว่าจริงๆเราอยากเตรียมอันนี้ไว้ให้
ไม่ได้บอกก็เนี่ยคุณรู้เป็นที่แรก <laughs> ยังไม่ได้บอกใครเลย แต่ผมว่าถ้าถ้าใครจะมอบของขวัญให้กับคู่บ่าวสาว ถ้าเขาแต่งงานริมทะเลอะพลุอะ work สุด มันเป็นความประทับใจที่มันอยู่จนวันตายอะ ดีกว่าพวกวัตถุสิ่งของ ซึ่งมันก็อาจจะสลายไปได้
นอกจากจะเผยเรื่องงานวิวาห์ของน้องสาวแล้วนะคะ วู้ดดี้ก็ยังขอเอาใจคนที่ชอบแดนซ์กลางสายน้ำกันอีกด้วย กับงาน เอส ทู โอ สงกรานต์ Music Festival ที่จะระเบิดความมันพร้อมเปียกปอนกันทั่วหน้าต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ที่ Oasis Arena Show ดี ซี โดยจะขนทัพดีเจชื่อดังระดับโลกมาเสิร์ฟความมันกันเพียบเลยละค่ะ
เรื่องของขวัญนี่ก็น่าจะกระหน่ำจุดกันไปเลยเนาะ เอาให้แบบพุ่มพุ่มป้าป้ามาไว้หมดเลย
<laughs> ยิ่งใหญ่ไปเลยขนาดนั้นเลยเหรอใจะเย็นๆก่อน <laughs>